สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันวันที่ 26 กันยายน 2568 นะครับ มื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง เพื่อนบ้านของหลวงพี่แขกนะครับ คือตำลาวนะครับตำลาวของหลวงพี่แขก พูดถึงแนวทาง เพื่อนบ้านหรือตำลาวของหลวงพี่แขก ก็ มื้อวันจันทร์ เข้าบนล่างนะครับมื้อวันจันทร์เข้าบนล่างแต่มื้อวันพุธหลุดนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง FC ก็อย่าว่ากันเด้อครับ เป็นเรื่องปกติแล้วละ พูดถึงแนวทางตัวเลขเนาะ หลวงพี่เพิ่นก็ อยากให้มันเข้าอยู่แต่มันบ่เข้าว่าซั่นหลวงพี่เพิ่นว่า ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นำเด้ออันนี้คือพศกราบขอโทษนะครับ หลวงพี่เพิ่นก็ว่าก็ขอโทษญาติโยม ครับ ที่ตัวเลขแนวทางมันบ่เข้าว่าซั่น จริงๆแล้วตัวเลขแนวทางของหลวงพี่ก็ เลขวิ่งนี่เข้าตลอดคือกันครับเลขวิ่งนี่เข้าดี ก็มีผิดอยู่มั่งนะครับแต่ผิดน้อยมากครับสำหรับแนวทาง เลขวิ่งของหลวงพี่แขกนะครับตำลาวนี่ผิดหน่อย เข้าเป็นส่วนมาก เข้าสองตัว ถ้าผู้ใดวิ่งเข้า ตลอดนะครับพูดถึงเซียนวิ่งเซียนรูดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง FC ผู้ใดเป็นเซียนวิ่งเซียนแล่นก็เขียนเอาไว้เด้อครับเอาเขียนหัวข้อครับ 26 กันยายน 2568 ครับ หลวงพี่แขกตำลาวครับ หลวงพี่แขกแนวทางเพื่อนบ้านตำลาว วิ่งเขียนเลขวิ่งก่อนครับ วิ่ง8กับ2วิ่ง8วิ่ง2วิ่งท่อๆกันเลยครับ หลวงพี่เพิ่นเน้นท่อกันสำหรับเลขวิ่งนะครับ เส้นวิ่งเส้นหลุดก็ จัดได้ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขจับคู่นะครับ เอา3ตัวไปก่อนนะครับเขียนชุด3ตัวครับ528 245 228 242หลักร้อยมี2ตัวครับ มี5มี2ครับคือหลักร้อยนะครับ แต่ว่าอาจารย์หรือหลวงพี่เพิ่นก็ จัดมาให้พี่น้อง FC เฮา5ชุดนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ เอาก็มีเลขวินนะครับ มีเลขวิน เลขวินก็พศตัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเลขวินนะครับ วินให้ครบทุกตัวแล้วนะครับ วินให้ครบแล้ว ก็มีอยู่ทั้งหมดนี่7คู่7หางนะครับ7คู่7หาง กันน้อยๆแข็งๆที่เอาแหละครับ ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่เพิ่นนะครับ บ่ได้หลายนะครับ แถมมีตัวเน้นให้อีกนะครับ วงกลมให้ด้วยนะครับ จังใดก็ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับ หลวงพี่กับพศก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบางครั้งพศก็บอกผิดบอกถูกนะครับ แต่ว่าตัวเลขนี่บ่ผิดแน่นอนครับ ส่วนสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ้าวพี่น้อง FC เฮากะ เขียนหัวข้อได้แล้วเนาะและชุด3ตัวได้แล้วนะเดี๋ยวทวนชุด3ตัวอีกทีนึงก็ได้ครับ ชุด3ตัว528 245 228 242วิน4528 4528อันนี้คือเลขวินนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ไปต่อจับคู่2ตัวนะครับ52 58 28 24 45 22 48ครับ ทั้งหมดก็7คู่7หางครับตัดออกมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะครับ ให้ไปกลับสู่ตัวเด้อท่านผู้ชม ก็ หลวงพี่เพิ่นก็เน้นมาให้3คู่3หางนะครับแต่พศก็แนะนำให้พี่น้องเฮาถ้าสิตามหลวงพี่ ท่านก็ตามให้มันสุดเลยเนาะครับ3ตัว ชุด3ตัวเนี่ยเฮาก็เบาๆไว้นะครับ ชุด2ตัวถ้ามักแต่ชอบก็จัดเต็มได้นะครับ เอามาสู่ตัวรถ7คู่7หางนะครับ พอได้ค่าปลาทูอยู่ตัวพี่น้องถ้ามันเข้ามาเนาะ บาท2บาทก็ได้ค่าปลาทูนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาเอา คือว่า ถ้าพี่น้องอยากจะตามหลวงพี่ก็เอาพอเบาๆนะครับ อย่าให้มันเดือดร้อนนะครับ อย่าให้มันเดือดร้อนตัวเองนะครับ เอาแค่กำลังเฮามีนะครับ เฮามีกำลังส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับ หาลางเทื่อมื้อใดเลขเพิ่นเข้าเฮาบ่ได้ตามก็มีนี่แหละครับ มันอยู่ที่ดวง มันอยู่ที่โชค เมื่อเฮาตามพันบ่เข้านี่แหละครับเพิ่นว่ามันอยู่ที่ดวงนะครับ เมื่อบ่ตามพันเข้าซ้ำนะครับ มันก็เป็นจั่งซั้นก็หลายเทื่อหลายครั้งนะครับ เห็นพี่น้อง FC ท่านบางท่านบอกมาให้ฟังนะครับ โอ้ย มื้อนี้บ่ได้ตามออกซ้ำ เพิ่นว่า มื้อตามพันบ่ออก เอา มื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะออกนะครับ ตัวเลขงามๆพี่น้อง ชุด 3 ตัวก็นี่แหละ ก็มีอยู่ 4 ชุดนะครับ ส่วนเลขวินก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ตัวเน้นตัวหนักกับตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับ วิ่งรูดก็ไปที่ 8 กับ 2 ไปเท่าๆกันนะครับ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ เห็นพี่น้องบางท่านว่าลงคลิปแบบนี้ก็แคปหน้าจอได้ง่ายว่าซั่นครับ พศก็คิดว่าซั่นนะ แคปหน้าจอน่าจะได้ง่าย เพียงแต่ว่าบ่ได้ยินเสียงของหลวงพี่แขกเพิ่นเว้าเนาะ ได้ยินแต่เสียงพ่อใหญ่สอเว้าครับ รออีกสักพักหนึ่งนะครับก็สิได้ไปถ่ายทอดสดให้พี่น้องเฮาคือเก่า ช่วงนี้ก็ฟังเสียงพศไปก่อนนะครับ เว้าผิดเว้าถูกไปนี่แหละก็ขอโทษขออภัย แต่ตัวเลขนี้บ่ถูก บ่ผิดนะครับ ตัวเลขบ่ผิดดอก อ่านให้ฟังหมดทุกตัวนะครับ ท้ายคลิปก็ให้พี่น้องโชคๆหมานๆกันเด้อครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เฮงๆปังๆนะครับ ให้มันหมานกันทุกคนทุกท่านครับ